อย่างนี้ก็ประมาณ
เดี๋ยวหนูเรียกแม่
6 ปีได้ ถ้าแบบนอนแบบเนี้ยไม่ลุกเองอ่ะ
ผม คนมาเยี่ยม ลูกขยับตัวหน่อย เยอะลุกขึ้นหน่อยรู้จักป่ะ
มี
สวัสดีทุกคน
ของมาให้ด้วยค่ะ
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
ครับ
นี่ไหว้พระก่อนไหว้ท่านเจ้าคณะอำเภอก่อน
ครับก่อนไหว้พระลูก
สาธุ เดี๋ยวพี่ส่งให้ในไลน์
เพื่อให้กำลังใจนะ
หรือว่ามันไปอีกสอง
วันนี้มอบหนึ่งธรรมหนึ่งทาน วันนี้อาตมาพระครูวรธรรมวาทีวัดบัวแก้วเกษร อาจหารเผยพรในอำเภอลาดหลุมแก้ว พร้อมด้วยข้าราชการผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็คุณน้ำพึ่งวันนี้แกนนำติดต่อ
เนี่ยของค่ะ นายอำเภอกับเจ้าคณะอำเภอแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านพระลูกวัดบัวแก้วเกษรปลัดอำเภอนะคะที่มา
ลืมตาก่อนอย่าเพิ่งนอนเพิ่งนอน
ค่ะขอให้หายเร็วๆแข็งแรงแข็งแรงค่ะ ทำตามที่หลวงพ่อแนะนำนะคะ
สาธุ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 
จับ มอบหนึ่งทำหนึ่งทานนะ เอาไว้ดึงออกเอาออกเอาข้าวสารนะ เอา เราจะมอบบ้างบ้าง มีข้าวหอมมะลิเนี่ยเกรดเอนะเนี่ย ข้าวหอมมะลิเกรดเอ ธัมโมธัมมังอรหังสังโฆสังฆังอรหังพุทโธพุทธังกันหะธัมโมธัมมังกันหะ สังโฆสังฆังกันหะอายุวันโนสุขังพลังพระวันตุเตจงมาเกิดมีแก่นายประสงค์
เอาของมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อน อย่าร้องไห้ค่ะ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องสู้ๆ
ต้องสู้ชีวิต
เข้มแข็งเข้มแข็งมียาด้วยอันนี้ยา ข้าววางยานะ มีถุงยังชีพมอบหนึ่งทำหนึ่งทานนะ ทำจิตให้สงบไม่ต้องฟุ้งซ่านนะไม่ต้องคิดเยอะนะ
5 ปีเลย
อ๋อแล้วรักษาที่ไหน
เพราะผมผ่าตัดที่ธรรมศาสตร์ นอนอยู่ธรรม จริง
เดี๋ยวเจ้าคณะอำเภอท่านก็มานะคะปลัดอำเภอแล้วก็คุณน้ำพึ่งแล้วก็สมาชิกอสกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะจะมามอบของให้ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ ครับ
ทำไม่ติด919 151 515มามอบ หนึ่งทำหนึ่งทานนะลงพื้นที่กับท่านนายอำเภอแล้วก็ ส่วนข้าราชการทั้งหมดทั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้ววันนี้มากับเลขาด้วยโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่เป็นไรอย่าไปท้อแท้ท้อถอยมันสู้ต่อไปนะวันนี้มาให้กำลังใจสาธุ
ดื่มน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็
อ่ะนี่ยา เอาไว้ มีน้ำมันสโตกด้วยเอาไว้ทานะเวลาปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอก ร่วมกับทางส่วนราชการ มีนายอำเภอลาดหลุมแก้วเป็นต้น เอาช่างกล้องตากล้องไปไหนช่างกล้องประจำอำเภอเอาด้านหลังเหรอ อ๋อด้านหลัง
โอเค วางไว้ก่อน
มอบหนึ่งธรรมหนึ่งทานนะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจลงเยี่ยมโยมให้กำลังใจ ในการต่อสู้ชีวิตนะ กลางคืนนี้สวดมนต์ภาวนานะโยมนะคิดหายใจเข้าโทหายใจออกนั่งสมาธิมั่ง เจริญ สังโฆสังฆังอรหังพุทโธพุทธังกันหาธัมโมธัมมังกันหา สังโฆสังฆังกันหาอายุวันโนสุขังพลังพระวันตุเตขอ
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีของอย่างอื่นอีกนะคะ
ขออนุญาต
ใช่แต่ว่านายต้อง
มาเลยเหรอ
ไม่มาอยู่ที่บ้านเมืองก่อนอย่างน้อย2 เดือน
เลขาการคณะอำเภอ ที่เกิดอบรมเยาวชน ชีวิตนะอายุเท่าไหร่แล้วโยมปีนี้